สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคน มื้อนี้บ่าวแพงก็ตื่นตั้งแต่อั่นตีห้าพี่น้อง ใส่สุดบางแหน่หนาวแห้งพี่น้องเอ้ยตื่นตั้งแต่ตีห้าเนาะมื้อนี้กับป้าเมา มื้อนี้ก็สิมา อันน่ะ สิไปเก็บผักเตรียมมาแจกเนาะในเนื่องโอกาส งานวันเกิดของคุณแม่ละม้ายเนาะเพิ่นสิทำบุญแจกผักอุดหนุนผักบ่าวแพงมื้อนี้แจกหลายอย่างพี่น้องเทิงผักเทิงแตงโมเนาะ เทิงน้ำแม่น้องลิงพี่น้องป๊อดหลายอย่างเนาะ บ่าวแพงก็ตื่นเต้นแฮง ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่กว่าๆผู้แซดมาหาป้าเมา ป้าเมาก็เตรียมโตวเพื่อสิออกไปหน้าบ่าวแพงพี่น้องไปเก็บผักนำกันเนาะ เตรียมทำบุญ งานเกิด วันเกิดของคุณแม่ละม้ายเนาะอย่างใดก็
หาหมวกประเภทนี้
ในเนื่องโอกาส วันเกิดของคุณแม่เนาะขอให้คุณแม่สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวย ความเจ็บอย่าได้ความ ไข้อย่ามีเนาะ happy birthday เด้อคุณแม่เด้อ มื้อนี้ก็ ลูกๆกับป้าเมาก็สิออกไปเก็บผักอยู่หน้าเนาะเพื่อเตรียมสิมาแจก เป็นสะพานบุญให้คุณแม่เนาะ ไปเบิ่งไปส้มกันพี่น้องตอนออกไปฮอดหน้าเนาะ ป้าเมา รถคนละคันพี่น้องกับป้าเมา
โดยโดย
เออ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าแล้วพี่น้อง พิงไผก่อนหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย อืม จิบใจ หนาวแฮง
ใช้ก่อนเผือกมันอยู่มุมทางไหน อ่า
มามาหาเผือก
นี่แกหัวเพิ่นมา
ยามเช้าๆพี่น้อง
เอามาให้ในอ้ายหัวหนึ่ง สิต้มไปเปิดประตูเล้า
เดือนสามเนาะออกใหม่สามคำ
เฮาลืมว่าเปิดประตูเล้าจะว่านัดน้องไปตีหาไปแล้วเอ้า ไปเปิดประตูเล้า
ลืมหดเปิดประตูเล้าพี่น้อง
ผัดได้นัดกับเท่าแพงละบาทนี่ โอ้ยมาขีดวางแผนได้เนาะบาทนี่ เอาคันบ่เกินเก้าโมงคือสิเปิดได้อยู่พี่น้องพอต้องเปิดช่วงเช้า
แม่น
สบายดีคือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
หนาวพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่อ่ะ
เอาโลด
ถามเจอ้วนเรียบร้อยเลยเอาโลดเราอ่ะ ต้มแล้วก็เก็บหมักถั่วเก็บผักแล้วก็เอาเมื่อเลยเนาะถ้าแวงเนาะ
แม่น
จังบ่เสียเที่ยว <coughs> เธอจังบ่เสียเที่ยว ฮะ
ไปเบิ่งเผือกเจ้าดู
โอ้ยขุดลงไปใช้เสียมเด้
ยายอ้วนเขาไปบ้านคือกลับออกมาอีกเลย ยายอ้วนน่ะสิไปผูกแขนลุงพี่น้องมีแต่คนเวียกหลาย อ้วนก็ตื่นแต่เช้าสิไปผูกแขนลุง แม่เผือกบ่มีหัวใด
อันนี้พี่น้อง
ป้าเมากับพ่อบ่าวแพงหาขุดเผือกขุดมันให้ป้าเมาอยู่
มันบ่เป็นหัวจะเมื่อยท้อนี่ก็ไอ้นี่
ขีดไปแล้ว
เออสิเอาอันนั้น ใช้เสียงสิเอามันเอา โอ้สิมาต้มเนี่ย
กะยามเช้าๆ ถั่วกะสลอนอยู่พี่น้องเอ้ย สาวพรทิพย์ก็สิออกมาแต่บ่ฮู้ว่าสิมาตอนจักโมงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยากลูก
ย่างว่าอีหยังแต่งจะมาปลูกหมักถั่วเป็นกระเดียกกระดอ
อัน สาวเพลงนะน้อง
มิตรหมาก
น้องบอสน่ะบ่สบายพี่น้องสาวเพลงนะ น้องบอสบ่สบายไปโรงหมออยู่ปากซองอีกแล้ว
สามตัว
สาวเพลงบ่ได้มานำเนาะเพิ่นก็ยากน้องบอสก็ไข้ ไปอยู่โรงหมอปากซอง พี่น้อง อืมหมักถั่วดก
โอ้ยเจ้เอ้ยมันบ่เห็น ค่ะ เออ
มาเอาไข่ให้ป้าเมาพี่น้อง
ความรู้สึกสายที่ตอนว่าเอากันนะบ่ชน ไปฮอดใช้อย่าคืดออก
ก็แรกเลยกันไปหาเฮิงตือ
ขอบใจหลายๆมึงดูไปเลยจะกลับมาตอนว่าผัดบ่กลับ
สบายดีพี่น้องกำลังสิไปผูกแขนเนาะ ไปพ่อป้าเมากับบ่าวแพงกลางทางก็เลยขับมาอุ้ย
กลเผือก
มันมีหัวอยู่บ่
อ้าวมันป่งได้กิ่ง
กลมันให้ป้าเมาพี่น้องเพิ่นสิเปิดประตูเหล้า
มีปิ้งบ่มัน
เจ้าสิไปเปิดประตูเหล้าอยู่แม่ใช่ไหม
บ่บ่
เพิ่นผัดบ่เปิดเพิ่นบ่เคยเปิด เฮาผัดเคยทุกปี
อ้าวบ่มี
นี่นะหากดแค่นี้จะบอกเด้อ หาหัวหัวนี่ก็ลกเบิ่งแล้ว
โลกเบิ่งแล้ว
โลกแล้วฮอดบ่มีหัว
ไปกี้มันเป็นได้บ่ได้กลนมันหดนะ
มันก็บ่มีหัวเผือกก็บ่มีหัวพี่น้อง
โอ้ยป้าเมาลืมข้าจันก็ซื้อไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าจันก็ให้บ่อแพงซื้อมาแล้วไปปากสองว่า
สะแพงเพิ่น สะแพงบ่ได้ซื้อมาบ่ คือว่าเพิ่นถาม
น้องผัดบ่สำบายน้องบอสน่ะเอาไปหาหมอ
เพิ่นถามหาเผือกหามันอยู่เด้
นี่เด้นะบ่แม่นแต่หัวมัน
คือเนาะ
เด้นะแม่นโห
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องหัวใหญ่
อ๋อโทหัวบักใหญ่
พ่อแล้วอ้ายหัวเดียวนี่ แม่นพ่อแล้ว
อืมได้แล้วพี่น้อง
อู้ขักอะไรเอาเครือมัน
ใช่อยู่เนาะยังยัง
ขอบใจเด้อได้แล้วสิไปต้มไว้ก่อนพี่น้องไปต้มก่อน
ยังมาพ่อ ยังมาพ่อเผือกพ่อมัน
อ้าวของขีดว่ามีอยู่แล้วเนาะ
นี่ก็สิพากันเก็บผัก
ว่ามีนะว่ะ
ไปแจกพี่น้องทำบุญงานวันเกิดของคุณแม่ละม้ายเนาะอุดหนุนผักบ่าวแพง อุดหนุนจานขิดพี่น้องหลายคนเนาะซอยเหลือมาตลอด ได้ก็ขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆแพงก็สิเก็บผักสลัด ตั้งฉาย เก็บไปครบเลยมื้อนี้ของคุณแม่จัดเต็มพี่น้องวันเกิดเนาะ
มันมันไข่เห็นเด้คือไข่
จัดเต็มไปเลย บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง อันนี้ กวางตุ้ง กวางตุ้งเนาะพี่น้องอันนี้กำลังเกิดบ่แพงหวานไป
บ้านหน้าอุ่นหลายไผอยากเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เจ้าไปนอนเจอ
พี่น้อง ข้าวหอมกับขันเงิน น้องข้าวหอมกับน้องขันเงิน ตื่นแต่เช้ามาหากินหญ้า <coughs> ข้าวหอมกับขันเงิน โอ้ ผักตังชาย ไก่กะวนวนพี่น้อง ตังชายว่าแพง กำลังงาม แล่นน้ำก้นพอบ่แพงและไก่ก็ได้ โอ้ แล่นไปเป็นฝูงพี่น้อง โอ้ อันนี้ไก่สิอยู่หน้าเนาะอยู่บ้านต่างหากพี่น้อง หัวยังปลาเมา
หัวอันคนปลูกมะถั่วนี่ซะมาปลูกดกเป็นแท้ อุ้ย เก็บได้ได้ก็บ่เบิดจักเถื่อ
<laughs>
โพดละได้นี่
จักจักจิแม่นจักเถื่อเก็บเลยพี่น้อง
โอ้จักเถื่อธรรมดามันก็เบิดเป็นสุดเป็นสุดตัว อันนี้เพราะว่า
เกิดขึ้นมาเรื่อย
อืม นางแพงเจ้าน่ะป้า ว่าซั่น นางแพงปลูกมักถั่วซะมาเป็นดกแท้ว่าซั่น อ่อนซ่อนเด้
ปลาเมาเก็บพี่น้อง
น้องบ่ทันมาพี่น้องเก็บถาเขา
เก็บถา
น้องแต่งยังออกมาน้ำหลัง ผักบักถั่วพุ่มเราปลูกนะ
อันนี้ครับ
อืม บักถั่วพุ่มถั่วด่าง
เอาล
อีพออันถ้าปลูกนะอุ้ยหดจนสิไปโรงเรียนบ่ทัน
สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะถั่วยาวๆใหญ่ๆเด้อ
โอ้โห อันหดสวนเหรอเพื่อสิแล้ว มิตาหาบตะกี้เห็นมาลังกับคุด
<laughs>
พอดู มิตาหาบน้ำหด
ป้าเมานะบ่ธรรมดาพี่น้องความถูกแต่ยังน้อยนะหาบน้ำจนหลังคด หลังเพิ่นคดกูมือนี่ย้อนหาบน้ำนะพี่น้อง
มา
ย้อนความถูกความจนหดผักปลูกผักเนาะพี่น้อง
ปลูกมักถั่วนี่แหละ
นี่
มาหักมักถั่วปุ่มเป็นเวิ้งบากใหญ่วะ ตื่นแต่เด็กๆไปหดกับปลาดำ เพื่อสิแล้วแล้วละกาพากินข้าวไปโรงเรียน ผัดกับข้าวกับมาถั่วอีกได้
เก็บมือซื่นนี่ไหน
ตำแต่มาถั่วแต่ละมื้อน่ะนะกับลวกผักโอ้
เก็บมือซื่นมือนี้ มือนี้เต็มที่อีกเลย
เก็บไปมือก่อนๆนี่พี่น้องมือนี้เต็มที่อีกแล้วมาทั่วนะ ใหญ่ไว้ ได้ยินเสียงรถบ่แม่นเสียงรถเอื้อพรบ่
บ่แพง
เออ
อัน
พี่น้อง
จ้าพี่สาวสก่อน
นี่พี่น้องกำลัง
เฮาก็เฮาก็เก็บไว้อยู่ได้แพง
นี่ พี่น้องเอ้ย
เพิ่งก็ได้เป็นโจมนี่
เก็บก่อนเนาะสองคนกับป้าเมาลุยก่อนพี่น้อง
โอ้ยเสือน้องออกมาแล้วเบิดมาส่วน เอาเมาเก็บมาถั่วไว้เพราะว่าเคยเก็บแต่ยังหน่อย
ดกคักพี่น้องเอ้ย
อ่อนด้วยเนาะ เมื่อนำแบ่งให้ชาวพ่อนน้ำได้เอื้อเอาเมื่อ พอที่เหมาะจะเอาเมื่ออันสองหมาก
อ๋อ สามแง่มก็มี ผู้อันหนึ่งมีสามหมา เนาะ ยาวๆ
พวกวิชีมาเขานี่
เช้าเจ้าจะให้เห็ดผักเนี่ย น้ำเท่าเล็กเท่าเล็ก
โอ้ ปลาเมาลุยพี่น้อง เป็นโจม เขียวเขียวเงาๆพี่น้อง เก็บไว้เป็นหมักเป็นมัน มีแค่สามคู่เองหมักถั่วก็ได้ พี่น้องเบิ่ง ยังบ่เบิดพี่น้อง
ยังขางเบื้องนะบ่
ปลาเมาเห็ดแล้ว
อ้าขักอะไรพี่น้องเอ้ยจะมันคอยม่วนกับการเก็บหมักถั่ว คักอะไรยังวะ ได้อันได้อันสามสี่โจมเลย โพดโพด
คุณแม่เพิ่นว่าเน้นเน้นหมักถั่วเด้อเพิ่นว่าจัดไปเนาะ
โอ้ จัดไปอย่าให้เสีย
ยังบ่มีไผมาพี่น้อง เก็บ
ทีแล้วแล้วพี่น้องยังอีกฝั่งเดียว
เก็บกับป้าเมาจนสิแล้วยังบ่มีไผมา
แม่น
สองคนพี่น้องลุย
ยัง
พี่น้องหลังจากมาได้ครึ่งหนึ่งเนาะปุ้ย
มันมีเพราะว่า มือย่องเขาจะฟ้องเรา กันได้สิ้นเนาะ
ป้าเมายังนำอยู่บ่ถอยพี่น้อง
โอ้ยังหวานอยู่
เผื่อชะออนเผื่อลวกมันเบิด ยังบ่มาอยู่
แล้วมักถั่วแล้ว
น้องสาวยังบ่มาอยู่ นางแต่ง
ลุยกับป้าเมาสองคน
เอายังบาดนี่แพง
ผักสลัดเอื้อย
สลัดนี่ลิบ่ลือลก
โลกโลด
ลกเนาะบ่ยากคำดก
จัดหนักจัดเต็มงานวันเกิดคุณแม่
อ้าวอีหยังอันนี้ น้องลกมันก็ง่ายแล้ว
โอ้เหงาคัก
ถ้าแม่นบ่ลกนี่ก็อันลินี่เก็บกินได้เฮิง
เขาก็มีพี่น้องเขาก็มีผักสลัดก็มีอยู่นำกันแต่ว่างาม
เขาถ้ามางามแท้นี่เบ้อ
ป้าเมาลกเลยป้าเมาเห็ด ลกโลด คุณแม่
ได้เลือกแล้วพี่น้องเลยว่าจะสั่งมา เอาลูกบนเอาหลี ไอ้ โอ้ยถ้าแพงคือมึง บ่ได้หนักให้บักอนามาบักสลาม
ลืมบอก
นั่นแหละเอื้อยว่า เอาสลามหั่นว่ะ อันอะไรเฉพาะมันจนบ่อยาก เฮาว่าเอาแม่บักทั่วเมื่อให้แม่หึบ่อยากมันว่ะ
มาหน้าเลยเลยมาหน้าบ่าวแพงเลยเลยพี่น้องบ่าวสลามกินจนบ่อยาก ให้เอาเมื่อให้ปลาดำก็บอกเอาเมื่อเบื่อเพราะว่า พวกพวกบ่าวสลาม
กินเป็นตาแสบก็แน่นอนเลย เอาข้าวปุ้นลงมาอันกินที่เฮากับแพง
สั่งไอ้แพง
มันมีปลาอยู่เอาข้าวปุ้นน้ำ เอาข้าวปุ้นมาพันกับปลาตัวเฮากับมือแรงมืออันนี้
พอดีงานบุญนะ
นี่แหละ
งานวันเกิดของคุณแม่กับพอดีตรงกับงานบุญอันเดือนสามประเทศลาวพี่น้อง
โอ้ย
แห่งกับบุญเขาไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กับ
แม่น
งานบุญเปิดประตูเล่าผังลาว
แม่นแหละ ออกใหม่สามคำเดือนสามตรงกันกับอันเผ่าผู้ไทยพี่น้อง
แม่น เลย
เผ่าผู้ไทยนี่เพิ่นสิเฮ็ดบุญเปิดประตูเล่าเล่าก็เปิดคือการหักบ่ได้จัดงานบุญเนาะบ่แพง
แม่น
ก็เป็นเปิดประตูเล่าแล้วก็ กินเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าอันเป็นนั่นเผ่าลาวเฮาก็
แม่น แม่น
ถ้าเป็นเผ่าผู้ไทยนี่โอ้ยงานคือคลื่นใหญ่เนาะ
คึกคืน ใหญ่แม่
แต่ว่านี่โควิดเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็สิเฮ็ดตามหมู่บ้านไผหมู่บ้านลาวเนาะ
แม่น
กับขออวยไส้ให้พรเด้อเอื้อยละไม้วันเกิดของเอื้อยเนาะ ขอให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรง
แม่น
ขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเด้อ
สาธุเนาะจังได๋ก็
ซอยเหลือพวกเฮามากก็
หลายเนาะ
ก็ให้ หลายแล้วเนาะก็ ขอให้เอื้อยได้บุญหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญ
แม่น
ห่างกายแข็งแรงเด้อเด้อ ก็ขอขอบคุณเอื้อยหลายๆ
แม่นมีความสุขเนาะ
หัวยังอะน่ะ <laughs> เก็บผักต่อกับพี่น้องมันสิช่วย
แม่น ดีใจเนาะบ่าวแพงก็ได้ได้ขายผัก ปลูกผักมากก็มีคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะมาสนับสนุนตลอดบ่าวแพงก็ดีใจก็ขออวยชัยให้พรทั้งคุณแม่ละไม้เนาะเนื่องในโอกาส
แมน แมน โดย
วันเกิดเนาะ
วันเกิดของของเพิ่นเนาะ
ขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวยเนาะสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีตลอดไปเนาะ
โดย
บ่ให้โรคหายมาเบียดเบียนเด้อคุณแม่เด้อขอให้เจ้านะ
โดย
อายุมั่นขวัญยืน
แมน
ตลอดเนาะ
แมน
จึงได้ก็ขอบบุญขอบคุณที่เบิ่งแย่งมาตลอด ซอยเหลือทั้งจานคิด
โดย โดย
และก็สนับสนุนบ่าวแพง แม่น้องลิงพี่น้องหลายขู่หลายคนสาวพรทิพย์นำเนาะ
ลายปลาเมาปลาเมาเพิ่นก็สนับสนุนคือกัน
แม่นบอกบ่ครบพี่น้องทางคุณแม่ละไม้นี่สนับสนุนหลายทาง
โดย โดยตอนตอนแจกสินนักเรียนน่ะเนาะ
แม่น
แม่เอื้อยเพิ่นก็ซอย
แม่น อ่ะป้าเมาบานนี่เก็บผักต่ออืม
เก็บผักเนาะมันสิสวย
มันสีสวยเนาะ
<laughs> พระไปเปิดประตูเล้า
พากันตั้งตื่น พากันตื่นตั้งแต่ตีห้า
ใช่เลย หมดใช่เลยเฮ้ย
พี่ฮอตพี่แล้วป้าเมาพี่พี่มาเก็บเอาตัวหลายๆพี่ เป็นเหงาเป็นเหงาอยู่
หนาวกับหนาวเนาะแพงเนาะ
หนาวกับหนาว หนาวกับหนาวพี่น้องยินดีตลอด
โอ้ยเขาจะมางามแท้อันนี้ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
เป็นสะพานบุญให้แม่นี่ พี่น้อง โอ้จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง
น้องชายมาเลย
งานวันเกิดคุณแม่ บ่าวแสงมาเลยพี่น้องคลิปต่อไปนะไปถาเบิ่งคลิปบ่าวแสงเด้อพี่น้อง
แมน
คลิปจัดคลิปยังจัดเต็มพี่น้อง
ตามติดตามส้มต่อคลิปเป่าแสงเนาะ เป่าแสงมาหอดแล้ว
นี่ แม่นบ่าวแพงนะสิโจะไว้สำนี้ก่อนเนาะ
โอ้ย
บ่าวแพงนะสิขอจบคลิปสำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเนี่ยเด้อ
ว้าสะอ่อนเด้
สวัสดีทุกคนเด้อกลับมาหลับมาต้มเจ้าบ่
งามเด้
ผักปลอดสารพิษพี่น้องจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง อันงานวันเกิดคุณแม่นี่คุณแม่เน้นผักตั้งสายถั่ว แล้วก็ แล้วก็ผัก อันนี้สลัดเนาะแต่บ่าวแพงสิเพิ่มหอมให้คุณแม่เด้อมื้อนี้สิเอาหอมไปนำมื้อนี้เน้นหอมไปอีก เนื่องจากในวันเกิดของแม่เนาะสิเอาหอมไปร่วมงานวันเกิดนำเอาไปแจกเอาหอมนำพี่น้อง จังไดก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเนาะร่ำรวยร่ำรวยความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อบัดนี้
แพงแพง
Happy birthday เด้อคุณแม่
ไปหาเอากระสอบมา
บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปเนาะ
แมน
คลิปต่อไปก็ไปหับส้มอยู่ทางช่องบ่าวแสงเนาะสบายดีสบายดีพี่น้อง
โดย สบายดี